จะมาบอกบุญก่อนที่จะมาพาดูอะไรกัน เราก็จะพา กันมาฟังบทความนะครับ ซึ่งเอามาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ เรื่องเกี่ยวกับตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
สวรรค์ครับวันนี้
สวรรค์นะครับ วันนี้เกี่ยวกับสวรรค์ทั้งหกชั้นนะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยพูดถึงสวรรค์ชั้นจาตุงชั้นหนึ่งไปแล้ว เมื่อวานก็ได้กล่าวถึงสสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนาะ
ดาวดึงส์ครับ
ชั้นที่สองนะครับ วันนี้ก็จะกล่าวถึงสวรรค์ชั้นที่สามแล้วกัน สวรรค์ชั้นที่สามนะครับ อ่ะเดี๋ยวหามุมใหม่ก่อน เอามุมหลวงปู่ดีกว่าอ่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ตรงนี้จะได้ สวยๆร่มเย็น เออ เย็นนะครับทำไมถึงมานั่งตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ย เย็นนะครับ เป็นช่องลมอ่ะสวรรค์ชั้นที่สามนะครับ สวรรค์ชั้นนี้ชื่อว่าชั้นยามานะครับ ยามาภูมิ ยามาภูมิเนี่ยอยู่ในอากาศนะครับ สูงกว่ายอดเขาซิเนรุ สี่หมื่นสองพัน โยชน์นะครับ เป็นภูมิที่สวยงามแล้วก็ประณีต กว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ เป็นสวรรค์ที่พรั่งพร้อมด้วยความสุขที่เป็นทิพย์นะครับ ปราศจากความยากลำบากใดๆ ซึ่งความสุขอันเป็นทิพววิมานเนี่ยและเป็นทิพสมบัติก็ประณีตมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่สวยงามแล้วก็ประณีตที่สุดนะครับผม เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนนะครับ พระสยามเทวาธิราชหรือว่าพระ สุยามะหรือว่าท้าวสุยามะเทวราชนะครับ ผู้มีอายุยืนถึง สองพัน ปีทิพย์เนี่ยเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นยามานะครับ เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นนี้เรียกว่า ยามาหรือยามะนะครับ เป็นจำพวกอากาศเทวดานะครับผม จำพวกเดียวเพราะว่ามีวิมานลอยอยู่ในอากาศ เป็นที่อยู่เทวดาที่อยู่ในภูมิชั้นสูงขึ้นไปนะครับ กว่าชั้นนี้ล้วนแต่เป็นอากาศเทวดาทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่า ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นยอดเขาสิเนรุเนาะเป็นพื้นดินพื้นแรก หลังจากน้ำท่วมโลกนะครับ ก็เป็นชั้นดาวดึงส์ เหนือจากชั้นดาวดึงส์เป็นอากาศเทวดาทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่ อ่านให้ฟังทุกวันทุกวันนี่แหละ เทวดาเทวดาในชั้นยามาภูมินะครับล้วนเป็นผู้มีบุญมากหน้าตางดงามรุ่งเรืองนักมีชีวิตความเป็นอยู่ อย่างผาสุกนะครับ เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ตามสมควรแก่อัตภาพ ทิพย์วิมานเนี่ยเป็นปราสาทเงินปราสาททองปราศจากแสงอาทิตย์และพระจันทร์นะครับ เพราะว่าอยู่สูงกว่าพระอาทิตย์พระจันทร์ เพราะพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยถูกอธิษฐานโดย พรหมเนี่ยที่ลงมาอยู่ ยอดเขาสิเนรุหลังจากที่น้ำท่วมครั้งแรกนะครับผมพอน้ำลดปุ๊บเนี่ย ก็ลงมาอยู่ในผืนดินผืนแรกนะครับ พอผืนดินผืนแรก ผืนดินผืนแรกเนี่ยได้แห้งนะครับก็มีกลิ่นง่วนดินพรหมก็ลงมากินนะครับพอลงมากินปุ๊บชิมปั๊บเนี่ยแสงสว่างหายร่างกายอันเป็นทิพย์ก็กลายเป็นร่างกายหยาบนะครับ ก็แสงสว่างจากร่างกายหายไปเขาก็เลยอธิษฐานให้มีพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับก็ตามนี้แหละกลับมาที่สวรรค์ชั้นยามานะครับผม พอไม่มีพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับสวรรค์ชั้นยามาเนี่ย มีรัศมีจากกายของเหล่าเทวดานะครับถ้าเป็นดอกไม้บานก็จะเป็นกลางวัน ถ้าเป็นดอกไม้หุบก็จะเป็นกลางคืนดูกันง่ายๆเทียบเวลาแล้วนะครับ เวลาของโลกมนุษย์เนี่ยกับสวรรค์ชั้นยามาเนี่ยสองร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันในสวรรค์สวรรค์ชั้นยามานะครับ ไล่ให้ฟังใหม่ชั้นจาตุงเนี่ยห้าสิบปีนะ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับผมชั้นดาวดึงส์เนี่ยหนึ่งร้อยปีสวรรค์ชั้นยามาเนี่ยสองร้อยปีนะครับ ทางไปสวรรค์ชั้นยามาก็ต้องพยายามสร้างบุญต้องเป็นผู้หนักแน่นในการบำเพ็ญบุญนะครับ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่าถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่คิดว่าเป็นการทำดีนะครับเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆมันเมื่อยมันเมื่อยเอาเอากลับมาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอวางนิดนึงนะครับกล้องหนักสุดๆกล้องหนักสุดๆอ่ะ นี่นะครับผมเอามุมนี้ดีกว่าเนาะอ่ะ ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่คิดว่าเป็นการทำดีนะครับแต่คิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายได้เคยทำบุญทำทานมาโดยตลอด เราก็ควรได้ทำตามประเพณีที่ท่านเคยทำมานะครับถ้าผู้นั้น ให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อทำการกริยาตายไปแล้วเนี่ยย่อมเข้าถึงความเป็นสายแห่งเหล่าเทวดาทั้งหลายในชั้นยามานะครับพระพุทธองค์เป็นพุทธพจน์กล่าวว่าดูก่อนเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ กระทำบุญกริยาวัตถุที่สำคัญด้วยศีลประมาณยิ่งโดยไม่เจริญบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยการภาวนาเลย เมื่อถึงการกริยาตายไปแล้วเขาย่อมเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามานะครับก็ตามนี้แหละจะทบทวนให้ฟังชั้นจาตุงเนี่ยทำทานโดยหวังผลแห่งทานนะครับ ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่สองเนี่ยทำบุญโดยไม่หวังผลแห่งทานนะครับชั้นที่สามเนี่ยชั้นยามาทำบุญโดยทำตามประเพณี จำง่ายๆนะใครอยากไปอยู่จาตุงก็หนึ่งทำทานก็หวังและการทำทานก็จะได้อานิสงส์ของทาน ชั้นดาวดึงส์ก็ทำทานโดยไม่หวังอานิสงส์แห่งทานนะครับทำทานเพราะว่าเป็นความดี ชั้น ยามาก็ทำทานเพราะว่า บรรพบุรุษพาทำนะครับก็ตามนี้แหละ ต่อชั้นที่สี่เลยไหมอาจารย์วันนี้สองชั้นไปเลยเนาะ
ครับผม
สวรรค์ชั้นที่สี่นะครับชั้นนี้เนี่ยเรา ไปถอยรถกอล์ฟนิดนึงไปรถกอล์ฟบังวิว <laughs> เราพุทธภูมินะครับเราพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่ต้องการเป็นพระโพธิสัตว์นะฟังให้ดีนะ ชั้นเนี่ยเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์นะครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์เบ้นถอยรถกอล์ฟนิดหนึ่งเพราะบังวิวนะครับ อ่าโอเคนะครับ สวรรค์ชั้นที่สี่นะครับชั้นดุสิตานะครับผมหรือว่าชั้นดุสิตเนี่ยห่างไกลจากสวรรค์ชั้นยามาเนี่ยขึ้นไปเบื้องบนอีก สี่หมื่นสองพัน โยชน์นะหนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกกิโลเมตร ก็ไกลเลยแหละเป็นแดนสุขาวดีนะครับเป็นที่สถิตอยู่แห่งปวงเทวดาชาวฟ้าทั้งหลายผู้ไม่มีความทุกข์ ใครอ่ะ ผู้ไม่มีความทุกข์นะครับปราศจากความร้อนใจแต่กลับมีแต่ความยินดีและความแช่มชื่นอยู่เป็นนิจอีกทั้งยังเป็นภูมิที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนะครับก่อนที่จะไปบังเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นที่เกิดของผู้ที่จะเป็นอัครสาวกนะครับก่อนที่จะไปบังเกิดในโลกมนุษย์อีกด้วย ดังนั้นเทวดาที่อยู่ในชั้นดุสิตาภูมินี้นะครับจึงนับว่าเป็นเทวดาที่ประเสริฐกว่าเทวดาในภูมิอื่นๆโดยมี สมเด็จพระสันดุสิตเทวราชนะครับดำรงตำแหน่งตำแหน่งเป็น ผู้ ดูแลสวรรค์ชั้นนี้เนาะ ตำแหน่งเป็นเทวาธิบดีนะครับก็คือผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นนี้นะครับผม ลองเทียบเวลานะเมื่อเทียบเวลาแล้วนะครับระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ย สี่ร้อยปี ในโลกมนุษย์น่ะเท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนนะในสวรรค์ชั้นดุสิตนะ ทวนใหม่นะครับจาตุงห้าสิบดาวดึงส์หนึ่งร้อย ยามาสองร้อย ดุสิตเนี่ยสี่ร้อยเลยนะสี่ร้อยเลยนะ
ยอดไปเลย
หนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วก็สี่ร้อยปีมนุษย์นะ นานมากๆนะครับผม ก็ ตั้งเมืองเชียงใหม่ลำพูนก็ประมาณ สองสาม วันเอง
ครับ
บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับผม ชั้นดุสิตนะครับเป็นเทพนครที่ตั้งอยู่กลางนภาอากาศนะครับมีปราสาทวิมานอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับผมรัตนวิมานก็คือวิมานแก้วนะครับ สุวรรณวิมานก็คือวิมานทองรัชตะวิมานนะครับก็คือวิมานเงิน ช่วยตะบุญลากไปไป ปราสาทวิมานเหล่านี้นะครับตั้งอยู่เรียงรายเป็นระเบียบสวยงาม ลุงบุญเดี๋ยวลากไปให้ เดี๋ยวลากไปให้เดี๋ยวรถกอล์ฟลากไปให้ หรือว่าจะลากไปเอง
จะลากไปไหน
อ๋อลากไปตัดอ่าอ่าอ่า ปราสาทวิมานเหล่านี้นะครับตั้งอยู่เรียงรายเป็นระเบียบสวยงามแต่ละวิมานเป็นปราสาททิพย์นะครับมีความวิจิตรการเหลือที่จะพรรณนานะครับผมมีรัตนปราการกำแพงแก้วล้อมรอบทุกๆวิมาน มีรัศมีรุ่งเรืองเหลื่อมพาย สวยงามยิ่งกว่าปราสาทวิมานแห่งเทวดาทั้งหลายในสวงสวรรค์ชั้นยามาภูมินะครับเทวดาสถาน เทวสถานชั้นนี้นะครับมีสระโบกขรณีและสวนขวัญอุทยานทิพย์อีกมากมายสำหรับเป็นที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอะเทวดาชั้นกามาวจรเขาก็อยากเที่ยวบ้าง
ครับ
คงไม่มีห้างอะไรให้เดินเขาก็ต้องมีสวนเนาะ ปวงเทพเจ้าเทวดาทั้งหลายนะครับผู้เคยได้ ได้สร้างกามาวจรกุศลกรรมและผลวิบากแห่งกามาวจรกุศลกรรม ชักนำให้มาอุบัติเกิดณสวรรค์ดุสิตนะครับชั้นดุสิตนี้นะแต่ละองค์มีความสง่างามกว่าเทวดาชั้นต่ำๆนะ ที่สำคัญคือมีจิตใจรู้บุญรู้ธรรมเป็นอย่างดีนะมีจิตยินดีต่อการได้สดับตับฟัง พระเทศนาเป็นอย่างยิ่งนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเคยสอนว่าชั้นยามาเนี่ยเขาไม่ทำอะไรกันเลยนะ
ครับ
สวดมนต์กันทั้งวันเพราะเป็นชั้นที่พระโพธิสัตว์อยู่นะครับ เขาไม่ค่อยทำอะไรกันหรอกเขาสวดมนต์กันสวดมนต์นะครับก็ทุกวันธรรมะสวนะนะครับ เทพเหล่าดุสิตภูมินี้เนี่ยก็จะมีเทวสันติบาตนะครับก็คือประชุมของเหล่าเทพนั่นแหละมาฟังธรรมกันนะครับโดยมีสันดุสิตเทวราชนะครับผู้ดำรงตำแหน่งผู้เป็นใหญ่ในชั้นดุสิตนี่นะครับ ก็เป็นพระอ่าเป็นพระหูสูตรด้วยนะครับเป็นผู้รู้ธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอันมาก ก็ได้แสดงธรรมเทศนาให้ฟังว่างั้นเถอะ ปัจจุบันนี้นะครับสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรพระโพธิสัตว์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นที่รู้จักในหมู่พุทธบริษัทว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับองค์ต่อไปเนี่ยในภัทรกัปนี้ พระองค์ก็อยู่ที่สวรรค์ชั้นนี้นี่แหละ และได้ รับอาราธนาให้เป็นผู้แสดงธรรมเป็นประจำนะครับ ทางที่จะไปสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยต้องอุตส่าห์พยายามสร้างบุญกุศลชอบสดับตับฟังพระธรรมเทศนาเพื่ออบรมปัญญาให้เจริญผ่องใสไม่หวั่นไหวโยกคลอนนะครับในการประกอบกุศล ไม่เป็นผู้มัวเมาประมาทในวัยและชีวิตตนนะครับเร่งสร้างกุศลเช่นบำเพ็ญทานรักษาศีลเป็นนิจนะครับ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่าผู้ใดให้ทานโดยไม่คิดว่าทำตามบิดามารดาปู่ย่าตายายที่เคยทำมาจนเป็นประเพณีนะครับ แต่ให้ทานโดยคิดว่าเราหุงหากินสมณพราหมณ์เหล่านี้ไม่ได้หุงหากินถ้าเราไม่ให้ทานก็เป็นสิ่งไม่ควรอย่างยิ่ง เมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตอ่ะทวนใหม่อีกรอบ ชั้นจาตุงทำทานโดยหวังผล
ครับ
ชั้นดาวดึงทำทานโดยไม่หวังผล ชั้นยามาล่ะ ทำทานโดยเป็นประเพณีนะครับ ชั้นดุสิตเนี่ยทำทานเนี่ยโดยคิดว่าสมณชีพราหมณ์เหล่านี้คงหาเองไม่ได้นะ ก็ ต้องทำให้นี่แหละตายไปก็ได้อยู่สู่ชั้นดุสิตนะครับก็ วันนี้ก็ถึงชั้นนี้ก่อนแล้วกัน วันอื่นก็ค่อยต่ออีกสองชั้นก็คือชั้นห้ากับชั้นหกนะครับสวรรค์มีแค่หกชั้นนะ อ่าขอจิบน้ำนิดหนึ่งนะครับไป อาจารย์เดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านหน้าหลวงปู่นะครับแล้วก็จะย้อนกลับไปบริเวณตรงสิงห์เนาะวันนี้ก็ ไม่พูดยาวแล้วกันอากาศร้อนมากนะครับวันนี้สมกับเป็นเดือนเมษายนของประเทศไทยเลยแหละ อากาศร้อนใจแล้วก็ร้อนเนาะอากาศร้อนก็ทำใจสบายๆแล้ว ที่เนี่ยมันก็จะมีโซนเย็นก็คือโซนลมพัดด้านนี้นะครับส่วนด้านหน้าองค์พระก็จะเป็นโซนร้อนนะครับไม่มีต้นไม้หลายคนบอกว่าทำไมไม่ปลูกต้นไม้ เขาก็ไล่ปลูกกันอยู่นะครับใจเย็นๆต้นไม้เนี่ยมันก็ค่อยๆโตค่อยๆโตเนาะแต่หลังพระเนี่ย ปลูกไม่ได้นะมันไม่ใช่ที่เรา <laughs> มันที่คนอื่นเขานะครับก็ตรงที่เราเราก็พยายามปลูกอยู่เนาะตรงที่คนอื่นเขาเราก็ไปปลูกไม่ได้อะ อยากปลูกก็ปลูกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันที่คนอื่นเขาอะ เขาก็ยังไม่ขายด้วยถ้าเขาขายก็เดี๋ยวผมจะซื้อให้ ญาติโยมเนี่ยช่วยกันนะครับ ไว้ปลูกต้นไม้เลยไว้ปลูกต้นไม้ไว้จอดรถให้ เย็นๆ ตรงนี้นะครับเราก็ทำที่จอดรถเนี่ยไว้ให้สำหรับญาติโยมที่มาหล่อพระมาสวดมนต์มาอะไรเนาะแต่ว่าทำแบบธรรมดามันก็จะไม่เท่นะ เราก็เลยทำแล้วก็ปลูกต้นองุ่นนะครับ แล้วก็ผูกขึ้นไปให้เลื้อยๆขึ้นไปก็จะไปทำ ร่มด้านบนนะครับตอนนี้ก็เขารอองุ่นโตอยู่ รอต้นองุ่นอยู่รอต้นองุ่นนะครับแดดแรงอย่างนี้ต้นองุ่นซึ่งทนแดดก็ยังเหี่ยวเลยนะครับเนี่ย ต้นองุ่นที่ทนแดดก็ยังเหี่ยวเลยนะสู้ไม่ไหวอากาศมันร้อนจริงๆนะครับผมก็ ติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับอยู่บริเวณ อาคารหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตาคลีเนี่ย เป็นทรงนั่งแผ่เมตตาบารมีนะครับซึ่ง สวยสดงดงามแล้วก็อลังการมากๆนะครับผม ก็ตามนี้แหละตอนนี้นะครับโครงการหลวงปู่ดู่เนี่ย ทำได้อย่างรุดหน้าอย่างรวดเร็วอย่าง ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละเหลืออีกไม่เยอะก็จะเสร็จนะครับตอนนี้นะครับผมซึ่งบอกบุญอยู่สามโครงการใหญ่ๆนะครับไล่จากด้านล่างมาเลยและกันโครงการแรกนะครับก็คือ นี่นะครับ บันไดนาคนะครับบันไดนาคที่นี่เป็นนาคสามเสียนนะครับทั้งหมดสี่ตระกูล มีตระกูลวิรูณปักเอราปัฏฐะ สัพยาปุตตาแล้วก็กันหาโคตมะนะครับก็เป็นนาคสามเสียนสี่ตระกูล แต่ละก็มีรูปทรง สี สีดำนะครับ การันตีเลยว่า ถ้าเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย
ครับ
ผมจะบอกเลยว่า ไปดูมาหลายวัดไปดูมาหลายที่ไปดูมาหลายสถานที่ที่เขาทำนะครับนาคก็ โอ้โหฝุ่นครับมันรถ ทำสะพานเนี่ยมันวิ่งเนี่ยมันไม่สนใจชาวบ้านเลยนะครับ ฝุ่นนี่อื้อหือ พระเจ้าช่วย อ่ะในส่วนที่สองนะครับซึ่งเขากำลังทำอยู่ตอนนี้ขออนุญาตนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ถึงนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ถึงผมก็ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกระตุกเดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมันจะอะไรก็เดี๋ยวญาติโยมจะอารมณ์เสียเปล่าๆนะครับผมก็ บริเวณชั้นสองตรงนี้นะครับกำแพง เมืองโบราณนะครับซึ่งทำล้อมรอบอยู่ใกล้จะเสร็จเต็มที่ นะ ทำสีนะตรงนี้เดี๋ยวเขาจะทำสีเป็นสีขาวนะครับก็บอกบุญอยู่กองบุญละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับรับทั้งหมดยี่สิบกองบุญตอนนี้มีเจ้าภาพแล้วสี่กองนะ
สี่กองนะครับ
สี่กองนะครับผมซึ่ง ยังรับอีกเพียงสิบหกกองบุญนะครับก็ บอกบุญอยู่ท่านเจ้าภาพเนี่ยก็จะได้ติดชื่อที่กำแพงนะด้านในอานิสงส์สูงมากนะติดได้ยี่สิบชื่อนะครับกำแพงช่วงละห้าเมตรก็หนึ่ง สองเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ล้อมรอบเป็นยี่สิบมันยี่สิบกว่านะครับแต่บอกบุญแค่ยี่สิบกองเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจจะสร้างกำแพงเมืองโบราณเนี่ยกำแพงเนี่ยที่อยู่ในข่ายพระศาสนานะครับกำแพงเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีกำแพงทำแล้วเนี่ยอานิสงส์ก็ทำให้มั่นคง
ครับ
มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะครับแล้วก็ กันคนไม่ดีเข้ามาในชีวิต เนาะแล้วก็ให้อยู่ในข่ายพระศาสนาทุกชาติทุกชาติจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานนะครับ ทำศาสนานี้ได้ถึงศาสนาหน้าเลยทำศาสนาพระสมณโคดมได้ถึง แค่องค์เดียวแล้วเนาะที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย แล้วก็ได้รับ สมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดินะครับหน้าแบบนี้เลยหน้าตักเก้านิ้วหนึ่งองค์นะครับผม ในส่วนที่สามที่บอกบุญอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้ทำมากเลยป้ายเท้าจตุโลก ที่มีท้าวกุเวนท้าววิรุณปักท้าววิรุณหกท้าวทัตตรสนะครับเป็น ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาริชิกาเป็นผู้ดูแลเนาะดูแลความเป็นไปของโลกมนุษย์นะครับทุก ความเชื่อครับของหลายๆมีหมดเลยนะท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะ ก็ ดูแลทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตกนะครับก็ดูแลความเป็นไปของโลกมนุษย์จตุแปลว่าสี่นะครับโลกก็แปลว่าโลกมนุษย์เนี่ยบาลก็แปลว่าดูแลนะครับผมก็ ใครสนใจจะร่วมบุญจะทำก็แจ้งได้เลยนะครับ
กระตุกกระตุกนิดนึงครับ
กระตุกนิดนึงเอ๊ะคลื่นก็มาเต็มนะทำไมมันกระตุก ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างว่าแหละอย่างที่ผมบอกอะอากาศมันร้อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ไม่ค่อย รองรับความร้อนนะครับเรามาตากแดดกันมันก็มีปัญหานิดนึง ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ
ไม่หลุดครับ
ไม่สะดุดละอ่ะ อ่ะโอเคครับกลับเมื่อกี้มันหมุนหมุนนิดนึงนะครับขออภัยด้วย ญาติโยมหายไปเลยเห็นไหมพอสะดุดปุ๊บญาติโยมหายทันที ก็บอกบุญอยู่นะครับกำแพงละติดได้หนึ่งรายชื่อเนาะหมื่นหนึ่งหมื่นบาทยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับส่วนด้านนู้นก็อุทยานสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิซึ่งขออนุญาตไม่ไปแล้วกันไม่ไปนะครับก็ตามนี้แหละ เนี่ยงดงามอลังการนะครับก็ทำไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นนะครับผม ความดีอ่ะทำกันทุกวันทำได้ทุกวันนะครับที่นี่เขาก็ทำกันทุกวันไม่มีเกี่ยงงอนนะไม่เคยสงสัยในความดีด้วยรู้ว่าเป็นความดีจึงทำนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสั่งสอนมาแล้วว่าความดีทำอย่างนี้เป็นแบบนี้นะครับก็ ทำตามที่ท่านเมตตาสั่งสอนมาไม่เคยสงสัยนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านลองผิดลองถูกมาแล้ว ที่ท่านเอามาบอกเอามากล่าวเนี่ยก็คือเรื่องดีทั้งนั้นนะครับ ไม่มีโกหกหรอกไม่รู้จะโกหกไปทำไมนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ พานกัน ไปจับกลุ่มอย่างงู้นอย่างนี้นินทาว่าร้ายกันพวกนี้นะตายไปตกนรกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ก็ครูบาอาจารย์ให้ความรู้เนี่ยมันยังเอา ไปด่าไปว่ากันได้นะครับไอ้พวกเนี้ย
สงสัยเราต้องเล่าเรื่องนรกมั่งแล้วครับ
เดี๋ยวหมดสวรรค์ปุ๊บเล่าเรื่องนรกเลยอาจารย์เบนซ์ก่อนจะไปพรหม
ครับ
เดี๋ยวพาพากันไปแวะนรกก่อนพากันไปตกนรกก่อนจะได้รู้ว่า นรกเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะ หลายคนไม่เชื่อนะครับว่าบุญมีจริงบาปมีจริงทั้งๆเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนี่แหละ ไม่รู้ว่าบุญบาปเป็นยังไงไม่คิดว่า ทำแล้วจะได้อะไรไม่คิดว่าที่บอกไป ก็เขา เชื่อ เชื่อแบบไม่ลังเลสงสัยด้วยนะครับ บางคนก็จะเอาแต่นรกเลยสวรรค์ไม่เอาเลย ปฏิบัติตัวก็อย่างเงี้ยไม่ต้องไปสมัครหรอก ไม่ต้องหาตำแหน่งด้วยถ้าปฏิบัติตัวแบบนี้นะ มึงตกแน่ๆจะบอกเลยมึงตกนรกแน่ๆไม่ต้องไปขวนขวายเลยว่าอยากจะไปเป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ตกแน่ๆนะครับ สงสัย อะไรสอบถามได้นะครับสงสัยอะไร แจ้งได้เลยนะครับผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะวันนี้ขอสั้นๆเพราะว่าแดดร้อนจริงๆแดดร้อนจริงๆนะครับเดี๋ยว ดูช่างทำงานต่อก่อนนะครับสาธุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ